L T Vision Lao-Thai News.
ใกล้เป็นจริง ประมวลภาพทางรถไฟจีน ลาว ก่อนเปิดใช้ในปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด สำนักข่าวซินหัวได้รายงานว่าทางรถไฟจีน ลาว ซึ่งตั้งอยู่บริเวณลุ่มแม่น้ำล้านช้างโขง เป็นโครงการเชื่อมต่อยุทธศาสตร์ระหว่างแผนริเริ่มหนึ่งแถบ หนึ่งเส้นทางของจีน และแผนยุทธศาสตร์ของลาว เพื่อพลิกโฉมประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเล ให้กลายเป็นศูนย์กลางการเชื่อมต่อทางบก ทางรถไฟจีน ลาว เริ่มวิ่งจากชายแดนบ่อเต็น ทางตอนเหนือของลาว ซึ่งมีพรมแดนติดกับประเทศจีน ไปยังกรุงเวียงจันทร์ทางตอนใต้ คิดเป็นระยะทางประมาณกว่า สี่ร้อย กิโลเมตร โดยทางรถไฟโดยสารและขนส่งสินค้าระบบไฟฟ้าสายนี้ ก่อสร้างด้วยมาตรฐานและการจัดการและเทคนิคของจีนอย่างเต็มรูปแบบ และมีความเร็วออกแบบ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทั้งนี้ โครงการรถไฟฟ้าจีน ลาว เริ่มต้นก่อสร้างตั้งแต่เดือนธันวาคม สองพันสิบหก โดยขณะนี้ อุโมงค์ สะพาน และคันทางเสร็จสมบูรณ์แล้วมากกว่าร้อยละเก้าสิบ และมีกำหนดเปิดให้บริการในเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด
โปรดกดติดตาม L T Vision ถามข่าวลาวไทย